สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ ทีมงานพวกนางโง่นะครับ วันนี้ ว่างครับ ทำที่วางของ แล้วก็เช็คเตรียม ของที่จะทำเทเลอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ หลักๆเลยนะครับคือเราต้องมี เพลานะครับอันนี้ลูกเพลาเป็นลูกปืนเป็ดตลับนะครับข้างละสี่ แล้วก็อันนี้ก็ ล้อนะครับล้อแล้วเราเลือกเอานะครับจะเป็นแม็กหรือเป็นกระทะแต่ผม ใช้เป็นแม็กนะครับ ที อี สามเจ็ด นะครับ มีรอยถลอกด้านในนะครับแต่ด้านนอกก็พอใช้ได้อยู่ ซื้อมาราคาไม่ค่อยแพงไม่ค่อยสูง แล้วก็ จะเป็น บานพับ แล้วแต่คนเลือกใช้นะครับมีสอง อย่าง นี้จะเป็นบานพับลีดนะครับราคาก็จะสูงหน่อย อันนี้ก็จะเป็นบานพับ งานเหล็กนะครับตัวนี้เป็นงานเหล็กธรรมดาราคาก็จะถูกหน่อย ต่อไปมาที่ ช่วงล่างกันนะครับจะเป็นตรงเตง แล้วก็ตัวยึดเหน็บช่วงข้างหน้านะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวล็อกเหน็บ กับ ตัวเสรกนี่นะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็บูทนะครับเอาไว้ เชื่อมใส่เหน็บช่วงข้างหลังนะครับ แล้วก็เอาไปกลึง พอกลึงให้สวมบูทตัวนี้เข้าได้นะครับต้องไปกลึงก่อนครับกลึงรูข้างในนี้ เพื่อที่จะสวม บูทยางตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีมงานเราใช้แต่ของดีๆกันนะครับคือของแพงๆนี่แล้วก็จะเป็น เหน็บครับเรา ของผมชักเหน็บออกตัวหนึ่ง เพราะว่าจะได้ นิ่มสบายนะครับ ก็มาที่คอลากนะครับนี่นี่จะเป็นคอลาก จาก เก้าจักร นะครับ แล้วก็ อันนี้อุปกรณ์ อื่นๆนี้ก็จะเป็นตัวมือเปิดนะครับใช้เป็นงานลีด สวยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งพวกกันฝุ่นนะครับ กันฝุ่นนี่ก็ขายนะครับตัวนี้ขายเหมือนกันนะครับ ตุ๊กตาก็ขาย
ขายทุกอย่างครับ
ขายทุกอย่างครับ แต่ล้อแม็กกับเพลายังไม่ขายนะครับขายแต่อุปกรณ์แต่ง ทักสอบถามมาหาได้นะครับใครสนใจ ตุ๊กตาพวกตุ๊กตา ใครหาอะไรไม่ได้ทักมาหาได้นะครับในเพจเดี๋ยวจัดซื้อให้ครับ อันนี้ก็ พวกผมผม อันนี้จะเป็นเหล็กช่วงล่างนะครับอีก เราซื้อมา ทาสีไว้แต่ผมก็ยังทาไม่เสร็จนะตัวนี้ ทาไปบางส่วนแล้ว แล้วเรา ใช้สีเส้นนะครับของพวกผม เหล็กหนาสามนิ้วตอนนี้ราคาอยู่ที่ราคาสูงมากเลยพัน พันกว่าบาทนะครับ แต่ก่อนซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้ขยับมาตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ราคาสูงมากเลยเหล็ก ขยับมาที่ พัน ห้าสิบบาทหรืออะไรเนี่ยครับ ช่างเขาไปซื้อมาเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ใช้เหล็กตัวนี้งาน เทเลอร์ของอันนี้ จะทำเป็นเทเลอร์เหล็กนะครับ เลยไม้ไม่มีไม่ต้องใช้ ใช้เป็นเหล็กอย่างเดียว แล้วก็ซื้อพวก เหล็กกล่องเหล็กอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดู นี่บรรยากาศข้างๆรอบบ้านนะครับ เตรียมโครงไว้ อันนี้ก็จะเป็นอะไร ของเหลือแล้วครับนี่ เจ้าของ บอกว่าเก็บตัวแล้วครับตอนนี้ถอดออกหมดทุกอย่างแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่เสร็จด้วยนะครับคันนี้ หรือ ตั้งแต่โดนไฟไหม้ก็ยังไม่ได้ขี่เลย <laughs> เขาบอกว่าไฟโชว์โชว์ทั้งคันเลยครับ ไฟโชว์เรียบร้อยเลย อันนี้ตุ๊กตาสอบถามมาได้นะครับผมขายตัวละร้อยห้าสิบใครสนใจตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้ตัวเล็ก ตัวละ แปดสิบสองตัว ร้อยห้าสิบ นี่ครับ มีเยอะอยู่นะครับใครสนใจทักมาได้ ตัวใหญ่มีสองแบบ ตัวนั่ง นั่งแบบอันนี้กับตัวยืน นี่ครับ นี่ นี่ครับอุปกรณ์คร่าวๆประมาณนี้เลย งบประมาณก็สองหมื่นกว่าๆเด้อใคร ใครจะเตรียมซื้อของไว้เฉพาะช่วงล่างเนี่ย สองหมื่นนิดๆยัง ยังไม่รวมค่าช่างนะครับสองหมื่น นี่นะครับ คันของป๊อปตอนนี้ ถอดทำใส่เดิมๆอยู่รอถัง อยู่นะครับเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์นะครับว่าจะใส่ถังอะไรอีก แต่ว่า รอดู เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนสีทั้งโครงทั้งอะไรใหม่หมดแต่เราดูว่าจะเป็นสีไหน อะไรยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ ทีนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำที่วางของก่อน ใครมีอะไร สงสัยตัวไหน ว่า หามาจากไหนใครหาไม่ได้ก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับในเพจหรือ ในเฟซของผมนะครับตากล้อง ทักมาสอบถามก็ได้เลย นี่นะครับ ของว่าง รับจ็อบครับรับจ็อบ จ้างเบียร์มาหนึ่งลังก็ต้องทำแล้วครับนี่ <laughs> วันว่างๆวันนี้ก็ขอบคุณครับฝากกดตามกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ